ราชมีอะไรวันนี้เราอยู่กันที่ สมหวังเบเกอรี่ เค้กปังปิ้งไส้ทะลัก ราคาหลักสิบ แต่บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยราคาหลักล้าน ห้ามพลาดกับ สอง เมนูแนะนำคือปังปิ้งไส้ทะลัก ราคา สิบ บาทเท่านั้น และเค้กหลากหลายสไตล์มีให้เลือกกว่า สามสิบ แบบ ราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นเค้กแต่ละชิ้นเนี่ยบอกเลยว่าให้มาแบบเน้นๆ
เค้ก
แน่นๆ จุกๆกันไปเลย ให้เยอะขนาดนี้เนี่ยราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะย้ำว่า ยี่สิบ บาทแบบคุ้มสุดๆ เค้กมีให้เลือกหลากหลายแบบจริงๆทุกคน ต้องได้มาลองเห็นได้มาลองเลือกกันบอกเลยว่าน่ากินทั้งนั้นเลยใครจะอดใจไหวว่าแล้วก็มาเลือกเค้กกันเลย
เป็น
เลือกไม่ถูกเลยตอนนี้คือน่ากินไปหมดทุกอย่างเลย และที่สำคัญเนี่ยพนักงานที่ร้านเนี่ยให้บริการแบบดีสุดๆเลย หากใครสนใจสมหวังเบเกอรี่ เค้กปังปิ้งไส้ทะลัก พิกัดโลตัส สาขานครราชสีมาตรงข้ามเดอะมอลล์อยู่โซนศูนย์อาหาร หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรนี้ได้เลย